พระราชบัญญัติการทวงถามหนี้พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เขาใช้บังคับทั้งหนี้ในระบบและหนี้นอกระบบ
อืม
ครับท่านครับ
นะฮะ ไม่ว่าคนทวงหนี้นั้นจะทวงหนี้นอกระบบหรือเป็นคนทวงหนี้ในระบบอย่างเช่นหนี้ของสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยทุกคนต้องอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติการทวงถามหนี้
ค่ะ
นะ
อันนี้รวมถึงกรณีที่เพื่อนทวงถามหนี้เพื่อนด้วยไหมครับอาจารย์
ถ้า เพื่อนทวงถามหนี้เพื่อนอย่างเพื่อนยืมเงินกันเอง
ครับ
ค่ะ
อันนี้ไม่อยู่ภายใต้บังคับของพระราชบัญญัติการทวงถามหนี้นะเพราะว่าเพื่อนไม่ใช่ผู้ประกอบ ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการให้กู้ยืมเงินหรือไม่ใช่เจ้าหนี้ที่ทำเป็นการค้า หรือทำเป็นปกติธุระของเจ้าหนี้เป็นครั้งคราวตอนนั้นเอง
อืม ค่ะ
นะไม่อยู่ภายใต้กฎหมายฉบับนี้แต่ถ้าไปทวงหนี้โหดก็อาจจะไปผิดกฎหมายอื่นอย่างเช่นประมวลกฎหมายอาญาก็เป็นได้นะครับ
อ๋อครับผม
ค่ะ แล้ว
ในการทวงถามหนี้นั้นนะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะทวงได้ตั้งแต่แปดนาฬิกาถึงยี่สิบนาฬิกา
ค่ะ
ถ้าเป็นวันหยุดนะวันหยุดราชการเนี่ยนะครับทวงได้ตั้งแต่แปดนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาเท่านั้นถ้าคนทวงถามหนี้มีการติดต่อลูกหนี้ไปล่วงเลยเวลาที่ว่านี้มีความผิดตามที่กฎหมายบัญญัติเอาไว้ครับ
โอ้เรา
ห้าม ไม่ให้ เจ้าหนี้หรือว่าคนทวงหนี้เนี่ยติดตามทวงถามหนี้ลูกหนี้เกินวันละหนึ่งครั้ง
ครับก่อนคำถาม
กู้เงินแล้วคนทวงถามหนี้ไปทวงวันหนึ่งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งสิบครั้งกรณีเช่นว่านี้คนทวงหนี้ไม่สามารถที่จะกระทำได้ถ้ากระทำไปถือว่าเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติการทวงถามหนี้ซึ่งมีโทษเป็นโทษทางปกครองนั้นก็คือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทไม่ให้ทวงถามหนี้ด้วยความเท็จนะ
อืมค่ะ
การที่ คนทวงหนี้หรือเจ้าหนี้นะไปบอกลูกหนี้หรือไปทวงถามลูกหนี้ว่าถ้าคุณไม่จ่ายเงินจะเอาตำรวจมาจับ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องทางแพ่งนะครับไม่สาม
คือชาวบ้านไม่ทราบอาจารย์
นะคนติดตามทวงถามหนี้หรือว่าเจ้าหนี้ไม่สามารถที่จะไปนะสามารถไม่สามารถที่จะไปทำการแจ้งลูกหนี้ว่าจะเอาตำรวจมาจับนะครับ
ไปขู่แบบนั้นไม่ได้
ไปขู่แบบนั้นไม่ได้นะถือว่าเป็นการทวงหนี้อันเป็นเท็จหรือว่าทวงหนี้ด้วยความเท็จนะครับ
อืมมีโทษทางอาญาหรือว่าโทษอะไรไหมครับอาจารย์
มีโทษทางอาญากรณีกรณีเช่นว่านี้มีโทษจำคุกนะไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับอันนี้โทษค่อนข้างหนักนะ
โอ้มีโทษ หนักมาก
ห้ามไม่ให้ มีการทวงถามหนี้โดยนะไปรษณียบัตร
ครับ
หรือเอกสารเปิดผนึก ในกรณีที่มีการทวงหนี้โดยการส่งไปรษณียบัตรก็ดีหรือการส่งเอกสารเปิดผนึกก็ดีอันนี้มีโทษจำคุกนะครับคือโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
โอ้ โหโทษแรง
ถ้าเป็นหนี้ทั่วไปนะครับเป็นหนี้แบบหนี้เงินกู้หนี้สินเชื่อส่วนบุคคลหนี้บัตรเครดิตนะครับในกรณีที่ลูกหนี้ค้างชำระนะสามารถที่จะติดสามารถที่จะคิดค่าติดตามทวงถามหนี้ได้นะครั้งละหรือว่ารอบบัญชีละไม่เกินห้าสิบบาทนะครับ
ครับ
สำหรับรอบบัญชีถัดไปถ้าลูกหนี้ไม่จ่ายนะครับอันนี้สามารถคิดได้หนึ่งร้อยบาทต่อรอบบัญชี
ค่ะ
รอบบัญชีหมายความว่าในหนึ่งเดือนนะครับ ไม่ได้หมายความว่าในเดือนนั้นท่านโทรนะทวงหนี้
ทวงไปสิบครั้ง
สิบครั้งท่านจะคิดได้ครั้งละร้อยหรือครั้งละห้าสิบบาทไม่ไม่ใช่นะเขาเขาให้ถือว่าต่อรอบบัญชีนะสามารถที่จะคิดได้แค่ที่กฎหมายกำหนดเท่านั้นเองนะครับ
อ๋อไม่ใช่ ครับ ครับก็คือเดือนละครั้ง
พระราชบัญญัติการทวงถามหนี้พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนั้นมีโทษอยู่สองประเภท
ค่ะ
ประเภทหนึ่งนั่นก็คือโทษทางปกครองโทษทางปกครองตามบทบัญญัติของกฎหมายนั้นได้กำหนดเอาไว้ว่าปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท
อืมค่ะ
นะ และโทษอีกประเภทหนึ่งคือโทษทางอาญาโทษทางอาญานั้นมีอยู่สองประเภทเช่นเดียวกันนั่นก็คือประเภทที่สามารถเปรียบเทียบได้กับประเภทที่ไม่สามารถเปรียบเทียบได้
เปรียบเทียบคือเปรียบเทียบปรับอ๋อครับผม
เปรียบเทียบปรับ เปรียบเทียบปรับได้นะ
ครับ
ในกรณีที่เปรียบเทียบปรับได้นั่นก็คือโทษจำคุกต้องไม่ถึงห้าปีนะครับอันนี้สามารถที่จะเปรียบเทียบปรับได้ถ้า ผู้ถูกกล่าวหาหรือว่าผู้ต้องหาให้การรับสารภาพและก็ยินยอมในการที่จะ จ่ายค่าปรับ
ค่ะ
ตามที่คณะกรรมการเปรียบเทียบได้ได้มีการเปรียบเทียบค่าปรับเอาไว้ก็ถือว่าคดีอาญานั้นเป็นอันระงับไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาในการทวงหนี้คราวเดียวกันเนี่ยอาจจะโดนทั้งโทษทางปกครองและอาจจะโดนโทษทางอาญาก็เป็นไปได้ครับ
อ๋อหมายถึงว่าทวงทั้งโหดทวงทั้งไปรษณีย์ในคราวเดียวกัน
เช่นนะฮะไปทวงหนี้แล้วไม่แจ้งชื่อนะฮะ
อืม ค่ะ
ชื่อตัวชื่อสกุลนะฮะ ชื่อหน่วยงานหรือชื่อเจ้าหนี้นะครับและก็ยอดหนี้ในกรณีเช่นวันนี้กรณีแบบนี้ถือว่าเป็นโทษทางปกครอง
อา
นะฮะ
ค่ะ ก็โดนไปละโทษทางปกครอง
แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ไปข่มขู่เขา
อา
นะไปตบตีไปกระชากลากจูงเขาอันนี้ก็เข้าข่ายเป็นกรณีทวงหนี้แบบรุนแรงเป็นการข่มขู่ใช้ความรุนแรงอันนี้โทษทางอาญาละนะครับ
โทษทางอาญา
แจ้งความหรือกล่าวหาหรือร้องเรียนได้หลายหน่วยงานครับหน่วยงานแรกนั่นก็คือกรมการปกครอง
กรมการปกครอง
ครับหน่วยงานที่สองก็คือที่ทำการปกครองจังหวัดนะ
ค่ะ
ที่ทำการปกครองจังหวัด
ค่ะ
หรือคณะกรรมการกำกับการทวงถามหนี้ประจำจังหวัด
ครับ
นะ สถานที่ต่อไปที่จะสามารถไปร้องเรียนได้นั่นก็คือที่ทำการปกครองอำเภอทุกอำเภอ
อืม
นะ
ค่ะ
หรือสถานีตำรวจทุกสถานีตำรวจ
ใกล้บ้าน
เอาที่สะดวกเอาที่ใกล้บ้านนะหรือไปที่นะ
ค่ะ
กองบัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งถือว่าเป็น
ครับอาจารย์
กรรมการกำกับการทวงถามหนี้ประจำกรุงเทพมหานครท่านสามารถที่จะเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจากคนที่มาทวงหนี้ละเมิดต่อท่านได้ครับ ครับการทวงหนี้โดยฝ่าฝืนต่อกฎหมายนะครับก็ดีหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายก็ดีไม่ทำให้หนี้นั้นระงับไปนะครับไม่ถือว่าหนี้นั้นละเมิดหรือว่าโมฆะไปนะครับนะ
ค่ะ
ก็มันเป็นเรื่อง เป็นความผิดต่างหากไม่แยก
แยกออกจากกัน
ครับ
สามารถแยกออกจากกัน
แม้ว่าจะชักดาบเลย
มา
ใช่
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ว่าอ่าโอเค คุณมาทวงหนี้ฉันโหดนะ มาทำร้ายร่างกายฉัน งั้นยกหนี้ให้ฉันเลยแบบนี้ไม่สามารถทำได้ใช่ไหมคะ
ไม่สามารถทำได้แต่สามารถที่จะเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนได้ครับ
อ่า
ลูกหนี้สามารถที่จะมาขอคำปรึกษาจากทนายความอาสาของสภาทนายความได้ครับ เราจะให้การ เราจะให้การแนะนำนะฮะ
อืม
ว่าท่านควรทำอะไรอย่างไรแต่ว่าหน่วยงานของเราไม่ใช่หน่วยงานภาครัฐที่สามารถที่จะรับเรื่องร้องเรียนหรือร้องทุกข์จากท่านได้นะครับแต่เราสามารถที่จะชี้ข้อกฎหมายหรือว่าให้คำปรึกษาทางกฎหมายแก่ท่านได้ครับกรณีในกรณีที่ท่านมา
<laughs> ครับ ครับ
ขอความช่วยเหลือโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขอคำปรึกษาจากสภาทนายความไม่มีค่าใช้จ่าย
อ๋อครับ
และในกรณีที่ท่านจะขอใช้บริการสภาทนายความเพื่อให้เข้าไปว่าต่างแก้ต่างให้เช่นไปฟ้องคดีจากคนที่มาทำละเมิดต่อท่านก็ดีหรือนะท่านตกเป็นผู้ต้องหาหรือตกเป็นจำเลยนะในศาลก็ดีกรณีเช่นว่านี้ถ้าเข้าเงื่อนไขนั่นก็คือยากไร้ไม่รับความเป็นธรรมอันนี้
ค่ะ
สภาทนายความช่วยเหลือท่านฟรีจัดทนายความอาสาก็ไปช่วยท่านโดยที่ท่านไม่ต้องเสียค่าทนายความเลยแม้แต่บาทเดียวครับ
อ๋อ
ทางผู้กู้ในฐานะที่เป็นลูกหนี้ก็ดีนะหรือทางเจ้าหนี้หรือคนทวงหนี้ก็ดีครับเราต้องทำให้เกิดความสมดุลกันนั่นก็คือนะต่างคนต่างนะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะดูเหตุดูผลทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายและที่สำคัญต้องฝากเอาไว้ว่าหนี้มันระงับด้วยการชำระหนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ